สวัสดีครับ มาเบิ่งการหม่องทำงานครับผม ตอนนี้ก็ใส่แมคโครแขนยาวแต่งขอบนะครับ คันแขนยาวกำลังแต่งขอบอยู่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตรงนี้เฉพาะมุมนี้นะครับผม แต่ยังเหลือด้านหน้าอีก รถยังทำงานกันอยู่นะครับ ตักดินขึ้นใกล้สิหมดแล้วครับผม เดี๋ยวแมคโครสองคันนั่นก็สิลงไปตักขึ้นมา ไป คาดว่าอีก 2 มื้อ 3 มื้อก็แล้วเนาะหลุมนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ทางพุ้นคนหาปลาหลายตัวนี้ สิได้ไปทางพุ้นอยู่นี่ เนี่ยครับ หม่องทำงาน แมคโครแขนยาวก็ดึงสโลปแต่งขอบอยู่นะครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เสร็จไปเยอะแล้ว เหลือแต่เอาดินตรงนี้ขึ้น แล้วก็จะไปด้านหน้านะครับ ตรงที่ผมไปถ่ายคลิปหาปลา ตอนนี้แมคโครสองคัน แมคโครทีมงานของหมู่ผมก็ย้ายไปอยู่ทางหน้าแล้วครับตอนนี้ แต่ตัวผมเองบ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง หัวหน้ายังบ่ทันได้สั่งงาน เพราะว่าตอนนี้รถดำแล่นบ่ได้ ให้รถแมคโครเฮ็ดไปซะก่อน อันนี้เป็นทีมงานของผู้รับเหมานะครับ แต่แมคโครตัวแขนยาวนี่เป็นของหน่วยงานเรานะครับ คาดว่าถ้าฝนบ่ตกอีกประมาณ 1 เดือน ถ้าไม่เสร็จก็เหลือน้อยนะครับ ถ้าบ่แล้วก็สิเหลือแต่เก็บขอบ ตอนนี้ทั้งผู้รับเหมาทั้งหลังพุ้นก็กำลังเร่งมือครับผม เร่งงานกันคัก ครับผม พามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งของการทำงานครับ ตรงนี้บริเวณนี้ยังเหลือหลายอยู่ครับ ตอนนี้แมคโครกำลังตักดินทอยแข่งกันอยู่ ช่วยกันนะครับ กำลังซอยกันย้ายดินขึ้นไปครับ เพราะรถดำลงไปแล่นบ่ได้ ก็ได้แต่แค่ทอยดินขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ก็รถดำแล่นบ่ได้ครับ ช่วงนี้ดินเละมากเลย ซึ่งน้ำยังไหลอยู่ ต้องซอยกันก่อนครับ ย้ายดินขึ้นมาไกลๆ ฝั่งซะก่อน โอ้ครับ หน่วยงานที่ผมเฮ็ดงานอยู่แล้วก็อยู่พุ้นครับ ใกล้ๆ พุ้น ย้ายมาตักทางพี้ พามาเบิ่งการทำงานครับ การขุดลอกโครงการแก้มลิงของเขื่อนลำปาวนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งงานกันบัก 800,000 แล้วพี่น้อง ว่าสิแล้วทันหน้าฝนนี่บ่ แต่ว่าก็ฮอดหน้าฝนแล้วล่ะ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะ เลยได้ลงมือเฮ็ดกันเต็มที่จักหน่อย เต็มที่ก็บ่ปานใดแล้วครับ รถดำลงแล่นนำบ่ได้ ได้ใช้งานแต่รถแมคโคร เพื่อที่จะย้ายดินขึ้นไปให้ใกล้ที่สุดนะครับ ตรงไหนที่รถดำเข้ามาวิ่งได้ก็ตักใส่รถดำออกไปเลย ตอนนี้หม่องใดรถดำแล่นบ่ได้ก็ต้องแมคโครตักดินย้ายขึ้นไปครับ พุ้นแล้วครับผม ทางหน้าเขื่อน ทางบริเวณหน้าเขื่อนหน้าฝายตรงสิ้นสุดโครงการนะครับ จะมีเครื่องสูบน้ำอยู่พุ้น เห็นกันบ่บุ แต่ข่อยแนมในโทรศัพท์ก็บ่เห็นปานใด เอาละครับผม ก็บ่มีหยังเว้าหลายเนาะ พามาเบิ่งบริเวณหน้างานซื่อๆ ครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ